สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง iiMarx3 วันนี้จะมาสอนทำปกเครดิตกันนะคะ ก็เป็นลายเป็นในฉบับของพี่เองเลยเนาะก็จะมาสอนอย่างแรกก่อน อย่างแรกคือปรับขนาดของกระดาษ ปรับขนาดกระดาษเนาะ น่าจะใช่ ปรับขนาด ปรับยังไงก็ได้ แล้วก็กดแบบนี้ จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ จะมาสอนทำกันอย่างรวดเร็ว อย่างแรกคือปรับ นั่นแหละ ปรับกระดาษ ก็ใส่พื้นหลัง จะใส่เป็นพื้นหลังอะไรก็ได้ อันนี้จะตามความชอบของแต่ละคนนะคะ เห็นพี่จะเอาแบบนี้ แต่ว่าพี่จะเอาเป็นวอลเปเปอร์นี้ เพราะว่ามันสวย แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้น แล้วกดโอเค แล้วก็กดยกเลิก เลื่อน เราจะใช้อักขระกันนี้นะคะ พี่ก็จะเขียนคำว่า ยา ชิโร่ช็อป เปลี่ยนฟอนต์ได้ จะมาสอนลงฟอนต์ในนี้กัน ดูสิว่ามีเยอะมากเลย ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีเนาะ พี่ก็จะเลือกคือแบบ ก็จะเลือกแบบนี้เนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีให้ความชัดไปสวยขึ้น ไม่จะเอาอย่างนี้ก็ ขยายใหญ่ ขยายใหญ่ก็ได้นะ ใหญ่ๆนิดนึง โอ้โห นี่ใหญ่เกินไป แม่ง ใหญ่ๆนิดนึง ก็ ปรับตามความเหมาะสม เสร็จแล้วก็ จะมาเขียนคำว่า บริการ ลาเอาพี่จะไปบริการ ลายเพย์ เปลี่ยนอะไรก็ได้ เปลี่ยน ฟอนต์ก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้ ใครจะตกแต่งสี ก็จะตกแต่งสีแบบสีต่างก็ตกแต่งได้เนาะ แต่พี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็วาง ไว้ในบริเวณที่เหมาะสม เสร็จแล้วเราก็จะมาทำเป็น ตัวบวกหนึ่งลบบวกหนึ่งลบหนึ่งกันนะคะ ซึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งก็ทำง่ายมาก แต่พี่จะมาทำในแบบของพี่เนาะ อย่างแรกปุ๊บ แล้วก็ พี่จะ รวม layer กันเหรอ สมมติว่าบวกหนึ่ง แม่ค้า ไม่โกง
เอาหมดเหรอ เอาของขึ้นมาเลยเอาของขึ้นมาเลย พี่แพร
แล้วก็ เปลี่ยนสีขนาด
เราคุณแม่เอาเตี๋ยวกินอ่ะ
เปลี่ยนสีขนาดก็เป็นสี เป็นสี
เราบอกเลยเอาเตี๋ยว
ได้แล้วเราก็วางไว้ในตำแหน่งไหนก็ได้ที่มันดูแบบ smooth
โอ้ที่เป็นเรื่องไหน
อย่างนี้นะ แล้วก็ลบหนึ่ง
เราแล้วเจอทับทิมแล้ว
ลบหนึ่ง แม่
ซื้ออะไรแล้ว
ค้า
ใส่ปะ
ขโมย ขโมยจะเขียนแบบ
ทับทิมอยู่ว่าโรงเรียนอยู่ว่า
อย่างอื่นก็ได้เนาะ
ทับทิมก็เรียนออนไลน์ป่ะ ทับทิมที่มันกินที่ไหน ทับทิมที่กินที่ไหน
ไม่ค่ะจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อมา
แล้วนะ ไอ้ทับทิมมันที่กินที่ไหนวะ เออ มันยังอยู่ในยังเรียนอยู่วะ เหรอ ทับทิมได้ที่เท่าไหร่ ห้องเดียวหนูปะ
ทำไมอ่ะ
เปล่า ทับทิมยังอยู่หรือเปล่า
นามสกุลกาซาปะพระพิมพ์อ่ะ ใช่ไหมปะพี่ เป็นไรเนี่ยง่วงก็นอนอย่างงี่เง่า
เอาไหนพวกคุณไหนคุณนี่ก็ขอได้ไหม
โอ้ย marker
เออแม่รู้นะ
marker แบบนี้แบบนี้
แล้วเราที่
แล้วก็แบบวงล้อ
เด็ก
ไว้ในกระดาษให้สวยๆ
ฮะ เด็กอะไร
เดี๋ยวแม่ดูให้มันชื่ออะไรวะ
เอาคืออะไร
ร้อยยังไงสวยๆแล้ว
ปีใหม่เดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวไปจับของขวัญกับพี่ไอซ์ ไปแล้วแพร
ก็จัดตำแหน่งน่ารักพอสมควร แนะนำว่าแยก layer นะคะ แยก layer ไม่ได้พูดมานานแล้วอย่างเงี้ย
ได้ไหมวะ
แล้วก็ แบบนี้ก็จะ หรือทุกคนจะทำแบบไหนก็ได้ให้มัน smooth ขึ้นเนาะ แล้วก็เปลี่ยนทับ
ไม่งอนอะไรอีกอะ
ต่อมาเราจะมา ลง มาสหรืออะไรก็ได้เนาะ หาก่อน
อะไรถ่ายผ่านอ่ะแท่งเนี่ย
ฮะ
พี่จะเอาเป็นจิบิที่พี่ซื้อมาราคา 12 บาท
ขาย แท่งเนี่ย
นี่ได้แล้วหรือใครจะเอายังไงก็ได้นะ แล้วก็ปรับตำแหน่งของมัสคอตให้ดีขึ้น
อ๋อที่แม่เขาเป็นเจ้าของโรงเกลือใช่ป่ะพี่
ก็จะเอาอย่างนี้เนาะ แล้วก็กดปิด แล้วก็ ทำต่อจะทำเป็นขีดเหมือนข้างล่าง เนาะเพื่อเป็นเฟซบุ๊ก
แพร
ก็จะได้แบบนี้ออกมา ก็ชิฟต์ไปเนาะ ต่อไปก็จะปรับให้มันน่ารักขึ้น แล้วก็ ก็เสร็จแล้วสามารถแต่งอะไรก็ได้นะ ต่อไปก็จะมา ทำเป็นแสงเงาก็กดคำว่าฟิลเตอร์ ก็จะมีคำว่าแสงเงาเสร็จแล้วก็ นี่จ้าได้แล้ว จะทำเป็นแสงเงาของ มาสคอตก็ได้เนาะเสร็จแล้ว และสำหรับที่ใครอย่าลืมอยากชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ